สำนักงานที่ดินจังหวัดนราธิวาส สำนักงานที่ดินจังหวัดนราธิวาส
ให้บริการประชาชนมากกว่า 50,000 รายต่อปี
โดยมาตรฐานของศูนย์ราชการสะดวก GECC ทำให้ประชาชนได้รับการบริการที่ดี สะดวก สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับผู้รับบริการ สำนักงานที่ดินจังหวัดนราธิวาส พัฒนาห้องน้ำสำหรับประชาชน ให้สวย น่าใช้บริการ สะอาด เพียงพอและปลอดภัย โดยได้รับการรับรองมาตรฐานส้วมสะอาด HASH จากกรมอนามัย ห้องน้ำประชาชนของสำนักงานที่ดินจังหวัดนราธิวาส เป็นห้องน้ำที่ตั้งอยู่ชั้นหนึ่งของอาคารสำนักงานที่ดินจังหวัดนราธิวาส ไม่ลับสายตา มีการออกแบบที่เน้นความโปร่ง อากาศถ่ายเทสะดวก มีทางลาด ห้องน้ำทั้งหมดมี 7 ห้อง แยกชายหญิง ห้องน้ำชายมีจำนวน 3 ห้อง มีโถปัสสาวะ 3 โถ ห้องน้ำหญิงมีจำนวน 2 ห้อง และห้องน้ำสำหรับผู้พิการ ผู้สูงอายุ สตรีมีครรภ์และเพศทางเลือก 1 ห้อง มีแถบเตือนอันตราย ราวกันล้ม ติดตั้งสัญญาณขอความช่วยเหลือหากมีปัญหา เจ้าหน้าที่สามารถช่วยเหลือได้ทันที ประตูห้องน้ำทุกห้อง ที่จับเปิดปิด สะอาดและอยู่ในสภาพใช้งานที่ดี จำนวนห้องน้ำมีเพียงพอต่อการใช้งาน และพร้อมให้บริการตลอดเวลา ภายในห้องน้ำ พื้น ผนัง เพดาน อ่างล้างมือ ก๊อกน้ำ กระจกเงาใส สะอาด ไม่มีคราบ รวมถึงโถส้วม โถปัสสาวะ ที่กดสะอาด สายฉีดชำระ สะอาด ไม่ชำรุด มีน้ำสะอาดใช้ตลอดเวลา โดยมีการติดตั้งถังสำรองน้ำไว้อย่างเพียงพอ สบู่ล้างมือและกระดาษชำระมีเพียงพอ ถังขยะมีฝาปิด ตั้งอยู่ในจุดที่สะดวกต่อการใช้งาน มีการระบายอากาศที่ดี แสงสว่างเพียงพอ มองเห็นได้ทั่วบริเวณ ทำให้ห้องน้ำสะอาด แห้ง ไม่มีกลิ่นเหม็น สำนักงานที่ดินจังหวัดนราธิวาส มีพนักงานทำความสะอาดห้องน้ำ พร้อมตารางการทำความสะอาด บริเวณพื้น และเครื่องสุขภัณฑ์ต่างๆ กลอนประตูทำความสะอาดด้วยน้ำยาทำความสะอาดที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เพิ่มพื้นที่สีเขียว มีเจ้าหน้าที่ควบคุมและตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอ มีการใช้พลังงานและทรัพยากรที่คุ้มค่าและประหยัด ส่งเสริมการใช้พลังงานสะอาด และทดแทนด้วยการใช้โคมไฟฟ้าส่องสว่าง ที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ แทนการใช้พลังงานไฟฟ้า จัดทำป้ายประชาสัมพันธ์การใช้ห้องน้ำและไฟฟ้าอย่างคุ้มค่าและประหยัด
นอกจากนี้
มี QR Code เพื่อให้ผู้ใช้บริการสามารถแสดงความคิดเห็น มีป้ายประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เรื่องที่ดิน สำนักงานที่ดินจังหวัดนราธิวาส มุ่งมั่นเป็นอย่างยิ่งที่จะพัฒนาการดำเนินงานในทุกด้านอย่างดีที่สุด ด้วยหัวใจที่พร้อมบริการ